เรื่องยางกันต่อค่ะ โดยสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้พัฒนาลูกผสมสายพันธุ์ใหม่เลยนะคะ ที่ชื่อว่า RRIT 3904 เป็นทางเลือกให้เกษตรกร ด้วยคุณสมบัติพิเศษให้ผลผลิตเพิ่มถึง 2 เท่า เป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือต้นยางพันธุ์ติดตาด้วยยางสายพันธุ์ใหม่ RRIT 3904 หรือสายพันธุ์สถาบันวิจัยยาง 3904 ที่สถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทย ได้นำยางพ่อแม่พันธุ์ดีมาผสมศึกษาทดลองกว่า 20 ปี จนสามารถสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเด่น เจริญเติบโตก่อนเปิดกลีบและระหว่างเปิดกลีบดีมาก ปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ต้านทานโรคค่อนข้างดี ให้ผลผลิตเฉลี่ย 4 ปีกรีดมากถึง 475 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี มากกว่าสายพันธุ์ RRIM 600 ที่นิยมปลูกในภาคใต้มายาวนานถึง 2 เท่าตัว และได้รับการประกาศให้เป็นพันธุ์ยางในคำแนะนำพันธุ์ยางชั้น 3 ในปี 2559 ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยกำลังผลักดันให้เป็นพันธุ์ยางคุณภาพดีอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกร
ยางพันธุ์นี้คือเป็นลูกผสมของตัวแม่คือ RRII 203 พ่อก็คือ PB 235 ซึ่งจากการทดลองเปรียบเทียบพันธุ์แล้วเราพบว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีประมาณ 6 ปี เปิดกลีบได้แล้วก็ผลผลิต เมื่อเทียบกับพันธุ์ RM 600 ซึ่งเราใช้เป็นพันธุ์เปรียบเทียบพันธุ์นี้ให้ผลผลิตสูงกว่าประมาณ 2 เท่า ของทุกแปลงที่เราทดลองมา
ปัจจุบันในพื้นที่อำเภอสะเดาซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางพาราแหล่งใหญ่ในจังหวัดสงขลา มีเกษตรกรให้ความสนใจและทดลองปลูกแล้วจำนวนมากหรือไม่น้อยกว่า 800 ไร่ โดยการยางแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ติดตามให้คำแนะนำการปลูก ซึ่งเนื่องจากเป็นพันธุ์ยางชั้น 3 ที่อยู่ระหว่างการทดลองและข้อมูลจำกัดทำให้เกษตรกรสามารถปลูกได้ไม่เกิน 50% ของเนื้อที่ปลูกยางที่ถือครอง และแนะนำให้ขอข้อมูลหรือสอบถามกล้าพันธุ์ยางจากศูนย์วิจัยยางสำนักงานการยางแห่งประเทศไทยในพื้นที่หรือแปลงผลิตพันธุ์ยางเพื่อการค้าที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการ
จากข้อมูลนะครับที่ได้ผลผลิตนะที่เก็บข้อมูลมาเนี่ยตอนนี้พูดง่ายว่ายางพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ย ให้ผลผลิตมากกว่า 400 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี นะครับก็ถือว่ามากกว่า 60 เพราะ 60 ตอนนี้นะครับเฉลี่ยทั่วประเทศนะไม่ถึง 300 กิโล
ปัจจุบันในพื้นที่ภาคใต้มีเกษตรกรนำยางพันธุ์ RRIT 3904 นี้ไปปลูกแล้วทั้งในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรังและสงขลา และมีแปลงทดลองของสถาบันวิจัยยาง ทั้งในจังหวัดระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา และนราธิวาส ซึ่งกำลังเป็นความหวังให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อเพิ่มศักยภาพพันธุ์ยาง ให้มีผลผลิตสูงขึ้น ต้านทานโรคได้มากขึ้น และเกษตรกรชาวสวนยางจะมีรายได้มั่นคงมากขึ้นในอนาคต กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน